นิทานเรื่องพรานป่าสามคนกับเสือเจ้าเล่ห์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพรานป่าสามคนที่ออกเดินทางล่าสัตว์ในป่าใหญ่ ทั้งสามเป็นนักล่าฝีมือดีและมีความมั่นใจในอาวุธที่ตนเองมี เมื่อถึงเวลาเย็น พวกเขาก็ตั้งค่ายพักเพื่อเตรียมตัวนอน แต่ก่อนที่จะหลับไปพวกเขานั่งล้อมวงคุยกัน พรานคนแรกพูดขึ้นว่า ข้ามีปืนจะป้องกันตัวเองจากสัตว์ร้ายได้แน่นอน พรานคนที่สองไม่ยอมน้อยหน้า ข้ามีทั้งปืนและมีด เจ้าไม่ต้องห่วงข้าพร้อมรับมือทุกอย่าง ส่วนพรานคนที่สามที่เป็นคนหาบเสบียงและไม่ถืออาวุธใดๆก็พูดขึ้นอย่างมั่นใจ ข้าไม่มีปืนไม่มีมีดแต่ข้ามีไอ้นั่น ทั้งสองพรานที่ถืออาวุธฟังแล้วหัวเราะเยาะ ไอ้นั่นมันคืออะไรกันล่ะ มันจะช่วยเจ้าจากเสือในป่านี้ได้เหรอ แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น มีเสือตัวใหญ่แอบฟังอยู่ใกล้ๆมันได้ยินพรานทั้งสามคุยกันและเกิดความสนใจในสิ่งที่พวกเขาพูด โดยเฉพาะคำว่า ไอ้นั่น ที่พรานคนที่สามกล่าวถึง ตกกลางดึก เสือจึงเริ่มลงมือมันคาบพรานคนแรกที่มีปืนไปกินอย่างง่ายดาย จากนั้นก็จัดการกับพรานคนที่สองที่มีทั้งปืนและมีด แต่เมื่อมาถึงพรานคนที่สามเสือกลับรู้สึกกลัว ไม่กล้าฆ่าไปกินเพราะไม่รู้ว่า ไอ้นั่น ที่พรานคนนี้กล่าวถึงคืออะไร มันจึงตัดสินใจปล่อยพรานคนที่สามไว้ เพราะคิดว่า ไอ้นั่น ต้องเป็นอาวุธที่น่ากลัวและอันตรายมาก หลายวันผ่านไป เสือยังคงสงสัยเกี่ยวกับไอ้นั่น จนกระทั่งวันหนึ่งมันเดินไปเจอหญิงสาวที่ท้องโต เสือเกิดความสงสัยและแปลกใจ จึงหยุดและถามว่า เจ้าเหตุใดท้องโตเช่นนี้ หญิงสาวตอบด้วยสีหน้าสบายๆ ข้าท้องโตเพราะโดนไอ้นั่น ทันใดนั้น เสือก็ตกใจและนึกถึงคำพูดของพรานคนที่สามขึ้นมา มันคิดว่า ไอ้นั่น น่าจะเป็นอาวุธที่ร้ายกาจจนสามารถทำให้คนท้องโตได้ หากมันโดน ไอ้นั่น มันอาจจะเกิดอะไรบางอย่างกับตัวมันเหมือนกัน เสือจึงยิ่งกลัวขึ้นไปอีก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เสือไม่กล้าเข้าใกล้พรานคนที่สามหรือใครก็ตามที่พูดถึง ไอ้นั่น อีกเลย เพราะมันคิดว่า ไอ้นั่น ต้องเป็นอาวุธที่น่ากลัวและมีพลังอันตรายที่สุดในป่าใหญ่ จบ